ตายตอนเยี่ยมบ้าน ตายตอนเยี่ยมบ้าน เออ
เดี๋ยวจะฝากคืออยากอยากอยู่แล้วนะ
พยานพยาน
อ๋อ
ต้องปิดตามาให้เดี๋ยว
หมดตรงไม่ต้อง <laughs> เออ
ปิดตาชื่อกันเนาะ
เป็นหลักฐานว่าที่นี่ต้อนรับดีมาก นี่แหละต้องสิ่งที่รอคอย
คืออยากสูบ
เอาอย่างว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เตรียมแก้วยังดีเลยครับ
เอาแก้วที่เราชัดๆเลยเถอะบ่ต้องห่วงบักแซ่บมากกับว่าแตกกันเถอะ
สุดยอดสุดยอดเออไม่กิน
โอ้ยแหลก
ทนทนเออ บ่เปลืองมันบ่แตกง่าย เน้นเน้นเน้นจะได้เห็นว่าเพื่อนๆอ๋อนี่ บ้านนี้สมควรแวะมาอย่างยิ่ง อืม
โบโซดาเปลี่ยนน้ำกวาง โซดาเปลี่ยนน้ำหยัง
โซดา อ๋อโซดาหมดแล้วอ่า
นี่คือยังกังอยู่พี่
โอ้เพียบเพียบเพียบ
สามขวดนี่
เอามีเนาะ
เอาเลยบ่
สื่อเพิ่มยักสองขวดเลย
เอา อาหารหวาน
โอ้กับแกงก็มีพร้อม
โอ้ภาษาในเสียสี่ไปเลย
ป๊าด
มัน
เหลือเหลือกิน
มันมันคือเราซื้อเพื่อเราแปดขวดเลยวะ เดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยมั้ง
มันต้องมีสื่อ
เอาเอา ไปกดสิ
สุดา
ว่าจะเดี๋ยวจะไปซื้อไหมบ่
เออนี่พี่แก ง่ายสุดา คือเลย จะมาขาดตอน
ซื้อมาสักสองขวดกันแล้วกวาง
ไม่อยากเราต้องบูดหรอก
อืมบ่บูดดอกซื้อมาเลย
เอาลูกกินข้าวมาเท่า
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
กินก้อนกินก้อน